โอ้ยผมไปออกไปก้นปูไหมครับ
เอา ไปนั่งไปหอกัน
เดี๋ยวผมใส่กางเกงก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวคนเอาให้
เดี๋ยวให้พ่อ
ผมเป็นผมออกอาการดูไรครับ
ดูไหลวะดูไหลวะอันตรายวะ
จนได้เนาะไม่ไหว
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวคุณไปเว้ย
คือเหตุจังซี่กับผมไหม
เจ้าขอแต่เงินถูกมือทันทีไป
เงินผมไหมเทียละ30-40 บาทนึงไหม
เจ้าคือบ่แบ่งไว้จะไปขอเพิ่นนี่
เห็นเราเป็นผู้ไปขายเองเลยครับ
เมียว่าขอเจ้าขอแต่เงิน
เพิ่นบ่สำบายใจ เพิ่นว่าเจ้าอาละวาดให้เพิ่น
ผมอาละวาดนี่ยังผมห่วงให้ซื้อผมเสียใจผมมาแจงหลวงมาจับผมผมเลยเฮ็ดไปไอ้
เราว่ามาขอเงิน
เราว่า
บ่ได้คู่ขา
โอ้ยผมยกมือใส่หัวรถบุญคุณพ่อกับแม่เนี่ยเอาอีก
เออเออ
แต่ว่าเสียงดังเสียงดังอยู่
แม่นผมเสียงดังไหม
เออ
แกผมเสียงดังผมห่วงซื้อไหมไอ้
เออเออ
ผมห่วงผมเสียใจผมห่วงที่เล่าซื้อนี่ไหม
อืม อันนี้ตำรวจมาเทือที่สองนี่เนี่ย
แม่นผมเข้าใจอยู่มันผมก้นปู
เทือแรกก็คือ ผมกับว่าปณีประนอมกันก่อนเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องของแม่กับลูก
ผมว่าให้สูบเลยครับ
มันนี่บ่ได้สูบ
สองมือเหรอ
อืมเดี๋ยวคือว่าโยนมีดโยนไม้ให้กัน
ผมโยนมีดให้เล่าขายของตายนี่แล้วบอกผมขายเล่าเสร็จแล้วเนี่ยผมเลยโยนมีดทิม
อ๋อเขาบ่เห็ดเนาะแม่นว่า
เจ้าขายของเลย
เออเสียกผมมันน่ะเอามึงผูกไว้ของตายแล้วว่าผมก็โยนให้เราเอาเจ้าเฮ็ดเจ้าของรถใจข่อยเฮ็ดพ่อกับแม่สอผมมาจังซี่
เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเราสิมานำที่หลังเราสิตามมาอยู่เราสิตามมาอยู่